ชอบโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ
สวัสดีค่ะ
หลักสูตรประกาศนียบัตรการจัดการธุรกิจ
สวัสดีผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ
การดูแลผู้สูงอายุประจำปีการศึกษา 2566
วันนี้เรามาร่วมแสดงความยินดีนะคะ
ภายใต้โครงการผลิตบัณฑิตพันธุ์ใหม่ สำนักงานปลัดกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในวันนี้ และในโอกาสนี้กระผมขอรายงานผลการดำเนินโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรประกาศนียบัตร การจัดการธุรกิจการดูแลผู้สูงอายุประจำปีการศึกษา 2566 พอสังเขปดังนี้ วัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ 1. เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เข้าอบรม ให้เป็นผู้ประกอบการด้านการดูแลผู้สูงอายุ
มาร่วม
ที่มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการธุรกิจ
แสดงความยินดีนะคะกับ ผู้จบ นะคะพิธีมอบประกาศนียบัตรหลักสูตรนะคะ
การดูแลผู้สูงอายุ 2. เพื่อให้ผู้เข้าอบรมมีคุณธรรมและจริยธรรม
การจัดการดูแลผู้สูงอายุ
มีเจตคติที่ดีต่อการดูแลผู้สูงอายุ ทั้งผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดีและผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ทั้งนี้ หลักสูตรได้ดำเนินโครงการมาตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม 2566 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 ในครั้งนี้ โดยจัดให้มีกิจกรรมการของโครงการทั้งสิ้น 9 กิจกรรม มีผู้ให้ความสนใจและเข้าร่วมอบรมประกอบด้วยบุคคลทั่วไป และนักศึกษาของมหาวิทยาลัยของเรา 3 ชั้นปีที่ 3 ของมหาวิทยาลัยของเรา ซึ่งบุคคลที่เข้าอบรมทั้งสิ้น 27 คน มีผู้สำเร็จการศึกษาทั้งสิ้น 27 คนด้วยกัน และการเข้าร่วมรับประกาศนียบัตรในครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมรับประกาศนียบัตรจำนวนทั้งสิ้น 23 คน ขออภัยเมื่อกี้บอกท่าน 21 คนนะ 23 คนนะ ผู้เข้าอบรมทุกคนได้ผ่านการเรียนรู้ในภาคทฤษฎี และฝึกปฏิบัติการในชั้นเรียน และรวมถึงการฝึกปฏิบัติการวิชาชีพ ซึ่งนักศึกษาบางส่วนของเรา นั่นคือนักศึกษาชั้นปีที่ 3 ยังไม่สะดวกในการออกฝึก ปฏิบัติการวิชาชีพ เราจะส่งฝึกประมาณปลายเดือนเมษายน ที่จะถึงนี้ เพื่อให้เขาได้ครบลูปในการเรียนรู้ในหลักสูตรนี้นะครับ ซึ่งทุกคนได้ผ่านการพัฒนาทักษะความสามารถและพัฒนาศักยภาพ ให้เป็นผู้ประกอบการด้านการดูแลผู้สูงอายุ โดยแหล่งฝึกปฏิบัติการวิชาชีพที่ได้ดำเนินการส่งนักศึกษาไปฝึกนั้นนะ ประกอบไปด้วย โรงพยาบาลสุรินทร์ โฮมสเตย์สุรินทร์ โฮมเฮลท์แคร์การดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิง และบ้านสวนกำมะลาเนอร์สซิ่งโฮมบ้านสวนกำมะลานี่ไกลนิดนึงคือที่สระบุรี นะครับ ซึ่งทั้ง 4 แหล่งฝึกที่เราส่งไปฝึกนั้นนะครับ ก็มีเป้าหมายเพื่อให้ผู้เข้าอบรมมีคุณธรรมจริยธรรม มีเจตคติที่ดีต่อการดูแลผู้สูงอายุ และมีทักษะที่เพียงพอในการบริหารจัดการสถานประกอบการหรือสถานดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งก็จะเป็นเป้าหมายของมหาลัยเราด้วยที่เราอยากจะทำตรงนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ผู้เข้าอบรมยังได้ไปศึกษาดูงาน นะครับ ที่ศูนย์ผู้สูงอายุนครราชสีมา และศูนย์ผู้สูงอายุพัฒนาการการแพทย์ ที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งก็เพิ่มพูนประสบการณ์ให้กับผู้เข้าอบรมมากยิ่งขึ้น เพื่อให้เห็นมุมมองเปิดมุมมอง การประกอบธุรกิจการดูแลผู้สูงอายุให้กับผู้เข้าอบรม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รวมถึงอาจารย์ในสาขาวิชาด้วยที่ได้ไปเห็น เพื่อจะได้มาปรับปรุงหรือว่าได้มาพัฒนา สถานดูแลผู้สูงอายุของเราด้วยนะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ใคร่ขอเรียนเชิญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ฉลองสุขทองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ประธานในพิธีได้กรุณา กล่าวให้โอวาทและแสดงความยินดีแก่ผู้ สำเร็จการศึกษา ขอเรียนเชิญครับ